สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานสัมมนา Tourism Megatrend โอกาสและความท้าทายของธุรกิจโฮมสเตย์ประจำปี 2568 ดิฉันนริศรา ศรีจันทราพันธ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาที่จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในการพัฒนาธุรกิจโฮมสเตย์และณโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญ คุณศรีสรันคงคามหานที ผู้อำนวยการอาวุโสสมาคมธุรกิจโฮมสเตย์ในเขตปริมณฑลขึ้นมากล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบคุณคุณศรีสรันเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านดร.จิรจิต ตติยาภา นายกสมาคมธุรกิจโฮมสเตย์ในเขตปริมณฑลขึ้นมากล่าวเปิดการสัมมนาและปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ การสร้างมาตรฐานในธุรกิจโฮมสเตย์ขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณท่านดร.จิรจิตเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับการกล่าวปาฐกถาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหารว่างค่ะ ซึ่งทางสมาคมได้เตรียมอาหารว่างไว้นะคะ บริเวณด้านหน้าห้องประชุมค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของห้องประชุมค่ะ อีกประมาณ 15 นาทีเราจะกลับมาพบกันค่ะ การสัมมนาของเรากำลังจะเริ่มในอีกประมาณ 5 นาทีข้างหน้านะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ห้องประชุมค่ะ การสัมมนาจะเริ่มในอีก 1 นาทีข้างหน้านะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ห้องประชุมค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะมาต่อกันนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอผลงานวิชาการค่ะ โดยในโอกาสนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านดร.ธีรนัย ชินรักษ์กสิกร นักวิชาการ สมาคมธุรกิจโฮมสเตย์ในเขตปริมณฑลท่านจะมานำเสนอในหัวข้อ Tourism Megatrend โอกาสและความท้าทายของธุรกิจท่องเที่ยวขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการนำเสนอในหัวข้อ พฤติกรรมนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มอิสระต่อการพักที่พักโฮมสเตย์โดยดร.อัครเดช เกษศรีสุวรรณาจากมหาวิทยาลัยเฉิงตูขอเสียงปรบมือค่ะ ขอขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงนะคะ หลังจากที่ได้รับฟัง2หัวข้อนี้แล้วนะคะ เราจะเข้าสู่การเสวนาในหัวข้อ ทิศทางการท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่น โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิดังนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ ดร.ธีรัตน์ ละไมอ่อน ผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมไทย คุณคำรณ อนนทการ รองประธานบริษัท Travel 247 จำกัด ศาสตราจารย์สมคิด อำนาจการ ประธานมูลนิธิการศึกษาเพื่อสังคม โดยในงานนี้นะคะ ดำเนินการเสวนาโดยท่านดร.วชิรพันธ์ ทองวิจิตรค่ะ ขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านบนเวทีค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ร่วมการเสวนา และท่านผู้ดำเนินการเสวนาทุกท่านด้วยนะคะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการสัมมนาของเราในวันนี้นะคะ เชื่อว่าเนื้อหาสาระและความรู้ที่วิทยากรทุกท่านได้นำมามอบให้ในวันนี้ น่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ค่ะในการนำไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาธุรกิจโฮมสเตย์ของทุกๆท่านมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ